ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำ ดวง random นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเนาะนะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของคุณได้ปลดปล่อยคุณหรือยัง ได้อโหสิกรรมให้คุณหรือยังนะคะะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ พี่นุ้ยต้องขอดู energy ของคุณพลังงานของคุณก่อนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาพบไม่เห็นคลิปของพี่นุ้ยในวันนี้นะคะ ได้เก้าเหรียญเนาะเก้าเหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็ The Temperance เนาะสี่ถ้วยสองดาบ คนที่เข้ามาพบไม่เห็นมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้นะคะบ่งบอกว่าพลังงานของคุณ energy ของคุณตัวตนของคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่ฉลาดในเรื่องการเงินนะคะ แต่บางครั้ง นะต้องบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะไม่ค่อยเอ่อบางคนเนี่ยนะ หาเงินเก่งนะแต่ว่า มักเหงาในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางบ่อย แล้วก็เป็นสายใจบุญนะคะ คุณเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เล่นแร่แปรธาตุเป็นคนที่ วกไปวนมา หรือเป็นคนที่รู้สึกว้าวุ่นกับตัวเองนะคะ สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ชอบยืดหยุ่นให้กับเวลาเนาะเป็นคนที่ชอบฟิกกับเวลานะคะ หรือบางครั้งเนาะ คุณเป็นคนที่ชอบวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะ เป็นคนที่ชอบวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ชอบใช้เวลากลางคืน ชอบอมีโลกส่วนตัวนะคะ ชอบอยู่กับโลกโซเชียลออนไลน์ หรือมีอะไรที่คุณชอบอ ใช้ชีวิตกลางคืนเป็นโลกส่วนตัวของคุณน่ะนะคะติดกับโลกออนไลน์โลกโซเชียลได้นะคะเนาะคุณเป็นคนที่วิตกกังวลนะ ในใจลึกๆของคุณชอบเป็นคนที่วิตกกังวล แล้วก็กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะ ชอบ fix ชอบชอบไม่ไม่ค่อยปล่อยวางหรืออปัญหาอุปสรรคมันชอบทำให้คุณต้องคิดมากหรืออะไรประมาณนี้นะคะ นี่คืออ ตัวตนของคุณนะคะ แล้วเรามาดูกันว่านะนี่คือพลังงานที่ที่ที่ตัวคุณเป็นอยู่นะนะคะพี่นุ้ยต้องบอกว่าเป็นพลังงาน random นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะนะคะทีนี้สองดาบขึ้นมาเนี่ยกับผ้าปิดตา หมายถึงว่าบางครั้งในบางเรื่องนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ มันมันมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นอะไรที่อาจจะเดินหน้าแต่ก็ดู จะเดินหน้าแต่ก็ดูมันมันมันไม่ work หรือมันยังไม่เต็มที่อะไรประมาณนี้นะคะเนาะ ในชีวิตของเรานะคะ รู้สึกมัน ติดติดกับขัดอะไรนิดๆหน่อยๆนะในช่วงนี้นะคะ ทีเนี้ยมันเป็นผลมาจาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะพี่ต้องขอพี่นุ้ยต้องขออ่านนะคะสำหรับคนที่ไม่เห็นเนาะ นะคะ ตอนนี้นะถามว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะเจ้ากรรมนายเวรของคุณไม่ว่าตั้งแต่อดีตชาติหรือกี่ภพกี่ชาตินะคะที่ทุกคนต้องมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ไม่ว่า เจ้ากรรมนายเวรจะเยอะหรือน้อยหรือจะอะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถที่ไปล่วงล้ำหรือล่วงรู้ได้ถึงอดีตชาติเนาะแต่ทุกคนพี่หมอเชื่อว่ามีทุกคนนะคะ ทีนี้ถามว่าเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนน่ะเนาะ ตอนนี้เขาได้ปลดปล่อยชีวิตของคุณหรือยังเขาได้อโหสิกรรมให้คุณหรือยังนะคะคุณเป็นคนใจบุญนะแต่ทำพลนคุณเป็นคนใจบุญนะคะแต่ชอบวิตกกังวลเนาะเป็นคนที่ชอบวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแบบที่พี่หมอพูดนะคะทีนี้ถามว่าเขาได้เปิดชะตาเปิดทางเขาได้ปลดปล่อยอ่าชีวิตของคุณหรือยังได้อโหสิกรรมให้คุณหรือยัง อ่านะคะ เป็นเด็กถือเหรียญนะเป็นเด็กถือเหรียญขึ้นมาเนาะเป็นเด็กถือเหรียญขึ้นมาก็ต้องบอกว่านะคะต้องบอกว่าเขาได้ปลดปล่อยนะคะ อโหสิกรรมให้กับคุณแล้วนะนะคะแล้วสิ่งที่คุณทำ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะคะคุณเป็นสายบุญน่ะนะคะคุณเป็นสายบุญนะพี่นุ้ยต้องบอกว่าคุณเป็นสายบุญคุณชอบทำบุญนะคะคุณมีจิตใจที่เป็นกุศล แต่คุณชอบว้าวุ่นนะวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะแต่ตอนนี้ สิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ยสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ติดขัดในตัวคุณเนี่ยนะคะมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรที่พี่หมอบอกไปเนี่ยเขาได้เปิดทางเปิดชะตาปล่อยคุณนะคะอโหสิกรรมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ กี่ภพกี่ชาตินะคะเขาได้ปลดปล่อยคุณเพราะบุญกุศลของคุณและแรงบุญของคุณบุญกุศลที่คุณได้สะสมชาตินี้และก็ชาติทุกๆภพทุกชาติคุณเป็นคนที่มีบุญนะคุณเป็นคนที่มีบุญมาเกิดคุณเป็นคนที่ใจบุญนะคะนะ The Hierophant ขึ้นมาคุณเป็นสายบุญคุณชอบทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและคุณก็ชอบอ่าทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งที่คุณทำบุญนะคะให้คุณลองนึกให้ดีๆนะนะคะอืมการที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการติดขัดมีการแบบว่าผิดหวังนะในเรื่องความรักหรือการติดขัดหรืออะไรก็แล้วแต่นี่แหละทำให้ชีวิตของคุณต้องหาความชัดเจนไม่ได้นะคะมักจะเดินหน้าแล้วมันเดินหน้าไม่เต็มที่อะไรประมาณนี้ตอนนี้คุณกำลังจะสู่เส้นทางอิสรภาพนะคะ การจองจำของคุณมันถูกปลดปล่อยนะพี่หมอต้องบอกว่ามันถูกปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้กับคุณแล้วนะคะเด็กถือเหรียญขึ้นมาเนาะ Page of Pentacles ขึ้นมานะคะกับ ห้าเหรียญนะคะถามว่าเขาได้รับรู้บุญกุศลเขาได้รับบุญกุศลเขาได้ เขาได้รับบุญที่คุณทำให้เขานะคะอุทิศให้เขานะคะเขาได้รับตรงนั้นนะเขาได้ปลดปล่อยนะคะปลดปล่อยคุณให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ทุกครั้งที่คุณทำบุญคุณก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรตรงเนี้ยนะคะนานเข้านานเข้าเขาได้ใจอ่อนนะเขาได้ใจอ่อนแล้วเขาได้เปิดทางปลดปล่อยคุณนะคะไม่จองจำซึ่งกันและกันเนาะนะคะคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่บางคนมีการเงินที่ติดขัดคุณก็จะได้การเงินที่ดีนะคะจะมีการเงินที่ดีเข้ามาเรื่อยๆนะคะชีวิตของคุณที่เคยติดขัดในเรื่องการเงินสุขภาพตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นชีวิตคุณกำลังจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะเพราะมี The Empress นะนะคะ The Empress ขึ้นมากับเด็กถือเหรียญชีวิตคุณกำลังจะรุ่งไปในทางที่ดีนะคะคุณกำลังจะมีความอุดมสมบูรณ์ในด้านการเป็นอยู่นะคะในด้านการเงินของคุณก็มีเข้ามาเรื่อยๆเนาะนะคะคุณเข้มแข็งขึ้นน่ะนะคะคุณเด็ดเดี่ยวขึ้นคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจหรือคุณวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคุณเป็นคนที่ชอบวิตกกังวลแต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุณมีความเข้มแข็งขึ้นเยอะเนี่ยคือผลของการที่ เจ้ากรรมนายเวรเขาได้อโหสิกรรมให้เราและเราก็ได้อโหสิกรรมให้กับเขานะคะเลิกจองจำซึ่งกันและกันตอนนี้คุณมีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวมีความทะเยอทะยานมุ่งไปข้างหน้าสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้อะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะไม่มีอะไรมากีดขวางคุณแล้วนะนะคะเพราะว่าเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์และผลบุญกุศลที่คุณได้สะสมได้สร้างมานะคะมันช่วยให้คุณได้ถูกปลดปล่อยถูกจองจำนะคะกับสิ่งสิ่งนั้นเนาะนะคะคุณทำบุญคุณอุทิศส่วนกุศลตลอดคุณสวดมนต์ตลอดคุณเป็นสายบุญน่ะนะคะคุณเป็นคนที่มี ครูบาอาจารย์นะพี่หมอต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์นะคุณเป็นคนที่ใจบุญเป็นคนที่มีจิตเมตตาคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคุณเป็นสายบุญมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาของคุณนะคะพี่หมอต้องบอกเลยเนาะสิ่งที่ติดขัดนะกับตัวคุณนะมาก่อนหน้านี้ตอนนี้มันได้คลี่คลายแล้วนะนะคะเขาเปิดทางให้คุณนะ The Temperance ขึ้นมาเนี่ยคือเขาเปิดทางให้คุณนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหาที่คุณเจอมันจะลุล่วงไปในทางที่ดีและพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะคุณอ่าคุณ คุณเป็นอิสรภาพแล้วคุณกำลังจะเดินหน้าไปในทางที่ดีนะคะเขาได้ปลดปล่อยชีวิตของคุณกำลังจะเป็นขาขึ้นนะคะคุณกำลังจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตความสมบูรณ์การเงินด้านสุขภาพและความเข้มแข็งนะคะของคุณเนาะนะตอนนี้นะสิบเหรียญขึ้นมากับเด็กถือเหรียญคุณกำลังจะมีสถานะทางการเงินที่ดีนะคะสถานะทางการเงินที่ดีเนาะอย่างที่พี่หมอพูดไปนะคะบางคนเนี่ย เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะบางคนเนี่ยต้องการที่จะขายที่เห็นไหมแบบพี่พี่หมอเคยลงคลิปไปนะคะและทีเนี้ยคุณได้รอคอยหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมันดูติดขัดหรือมันดูแบบยังไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้ตอนนี้มันจะชัดเจนแล้วนะตอนนี้มันกำลังจะไปในทางที่ดีและประสบความสำเร็จนะคะเพราะคุณถูกปลดปล่อยแล้วหน้าที่การงานของคุณมันกำลังจะประสบความสำเร็จ นะคะคุณกำลังจะบางคนอยากได้รถใหม่นะคะบางคนอยากได้รถใหม่ตอนนี้ ดวงของคุณน่ะกำลังเปิดดวงของคุณกำลังดีดวงของคุณกำลังรุ่งเพราะ เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาปลดปล่อยคุณนะคะให้คุณไปสู่เส้นทางที่ดีเห็นไหมบางคนอยากได้รถคุณจะได้รถนะคะนะแล้วอีกอย่างนะคะ The Judgment ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่านะคะ Judgment ขึ้นมาคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญคุณเป็นคนที่ชอบให้ทานนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะคะเทวดาท่านรู้ท่านรับรู้ คุณถูกปลดปล่อยคุณกำลังจะเดินไปในทางเส้นทางที่ดีเริ่มต้นใหม่นะคะคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ไปในทางที่ดี Judgment ขึ้นมาเนี่ย คุณเป็นคนที่บางคนนะ พี่หมอเคยบอกไปเนาะว่าการเงินคุณเป็นคนที่เก่งแหละแต่ว่าบางครั้งความรักของคุณไม่โดดเด่นนะคะหรือยังไม่มีคู่ตอนนี้คุณกำลังจะได้พบรักกำลังจะได้พบคู่นะคะคู่ตั้งแต่อดีตชาติของคุณนะนะคะใครใครที่โสดกำลังจะได้พบคู่นะคะและเวรกรรมของเราหรือสิ่งไหนที่เราได้ทำไว้กับเจ้ากรรมนายเวรตนนี้มาถูกปลดปล่อยแล้วนะหรือ Judgment ขึ้นมาคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่กำลังจะเดินทางไปในทางที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เทวดา ท่านได้รับรู้เนาะ ตอนนี้คุณกำลังจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาพี่หมอต้องบอกว่าสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะเด็กถือถ้วยคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองดวงชะตาบางคนเนี่ยนะคะเป็นเป็นคนที่ชอบสะสมบุญเป็นสายบุญบางคนก็ชอบเอ่อในสายมูเตลูนะคะบางคนนะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กก็มีนะบางคนก็บูชา พระเป็นองค์พระมหากษัตริย์ก็มีนะคะตรงนี้เนาะพระแม่อุมาก็มีนะคะแล้วเป็นสายพญานาคก็มีนะแบบที่หน้าไพ่พี่หมอบอกมานะคะ อาจจะมีพระพิฆเนศด้วยนะคะเป็นเรื่องการเงินเนาะเนี่ยพี่หมอดูนะคะคุณเป็นคนใจบุญนะคุณเป็นคนที่ชอบให้ทานนะคะคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือขอทานผลบุญของคุณมันสะสมอะ สะสมเยอะมากนะคะแล้วคุณก็ชอบช่วยเหลือสัตว์ต่างๆช่วยเหลือคนช่วยเหลือขอทานคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะคุณจะคุณกำลังจะเดินไปในเส้นทางที่ดีนะคะชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้านะคะสุขภาพของคุณมันกำลังจะเข้มแข็งบางคนสุขภาพไม่ดีก่อนหน้านี้ตอนนี้มันกำลังจะดีขึ้นนะนะคะตอนนี้มันกำลังจะดีขึ้น นะคะคุณกำลังจะได้รับ ชื่อเสียงเกียรติยศนะคะได้รับเงินนะคะคุณกำลังจะได้รับทรัพย์เนาะช่วงนี้นะคะเป็นขาขึ้นเนาะมันเป็นอะไรที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วนะคะ บางคนนะนะคะบางคนนะพี่หมอต้องบอกว่า The Strength ขึ้นมามันมีเอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณได้บูชา บางคนบูชาไม่เหมือนกันนะคะ บางคนบูชาเทพ บางคนดูบูชาเทพที่เป็นเด็กนะคะ พระมหากษัตริย์หรือ องค์องค์พระมหากษัตริย์นะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในบ้านคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะ พี่หมอต้องบอก และคุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องสายทาง สายด้านนี้ด้วยเนาะ คุณเป็นคนใจบุญนะคะ ท่านได้เมตตาคุณด้วยนะนะคะ ท่านได้เมตตาคุณด้วยนะอืมตอนนี้พี่หมอดูแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เขาอยากจะสื่อสารว่า คุณทำดีอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้นะคะ เขาได้และเขาก็ได้ปลดปล่อยคุณแล้วนะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ในบ้านคุณก็ได้ปกปักรักษาคุ้มครองคุณด้วย คุณเป็นสายบุญ คุณเป็นสายนักบุญนะคะ เป็นคนที่ชอบสวดมนต์อ่าแล้วก็เป็นคนที่ชอบอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรสิ่งนี้เขาได้รับ และคุณจะถูกปลดปล่อยไปในทางที่ดี บางคนนะ พี่หมอต้องบอกว่าบางคนไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่อ่าไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะมันเป็นพลังงานแรนดอม บางคนเนี่ยถึงขนาดอาอาจจะมีการแท้งได้นะ มีการแท้งการหลุดอ่านะคะ ตอนนี้ นะคะ วิญญาณของเขาเนาะได้รับรู้ถึงบุญกุศลที่คุณได้ทำให้เขานะคะ คุณถูกปลดปล่อยแล้วนะ นะคะ คุณถูกปลดปล่อยจาก สิ่งตรงนั้นแล้วนะ เขาได้รับ ผลบุญของคุณ เขาได้ดู เขาได้รับเต็มเปี่ยมนะคะ เขามีความสุขนะ เขาได้ไปเกิดภพภูมิใหม่ เขาได้ไปในที่ที่ดีๆนะคะ ส่วนเราก็กำลังจะเดินหน้าไปในทางที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกปลดปล่อยนะคะ ซึ่งกันและกันเนาะ ถูกเลิกจำจองซึ่งกันและกันนะคะ เดินในทางเส้นของใครของมัน และไปในทางที่ดีด้วยนะ ตอนนี้พี่หมอต้องบอกเลยนะคะ เนาะอ่ายังไงแล้วคลิปนี้เนาะ พี่หมอก็ได้อ่านตามหน้าไพ่ไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนกำลังขาขึ้นและขอให้ทุกคนทำบุญกุศลแบบนี้ตลอดไป ทำความดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะผลบุญผลกุศลของคุณเนี่ยมันจะช่วยให้คุณเจริญก้าวหน้าในทุกๆเรื่องด้วยนะ พี่หมอต้องขอบอกด้วยนะคะ ให้เราเป็นคนดี ให้เรายึดมั่นถือมั่นในความดี และขอให้เราทำในสิ่งที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ใจบุญสุนทาน สิ่งนั้นมันจะช่วยตอบสนองให้คุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะนะคะ วันนี้ยังไงแล้วพี่หมอก็อ่านคลิปนี้จบลงไปแล้วนะคะ ใครพลังงานตรงยังไงให้กดรับเอาไว้ ใคร ที่ไม่ชอบยังไงกดเลื่อนผ่านได้นะ พี่ไม่ว่านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามพี่นุ้ยแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่นุ้ยก็จบได้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ